ซื้อเกิบได้คนละคู่รองเท้ามันถูก บีบีบ่ได้บ่มีเบอร์ อืม มันหลุดกาว มาเจอเราเอาเรสอยู่ที่โอซานานะคะ ก็เลยซื้อรองเท้าให้พ่อใหญ่เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งต่อ มันเป็นหม่องขายพวกเครื่องกีฬาเสื้อผ้าราคาถูก ของยี่ห้อนะคะย่างเขาย่างหยังแม่น้อยเห็นว่ามันถือรองเท้าคู่ละสี่สิบเก้าโคนรองเท้ายางของพ่อใหญ่ร้อยเก้าสิบเก้ายี่ห้อดีพร้อมนะคะถ้าซื้ออยู่หม้องอื่นก็สี่ห้าร้อย ของแม่น้อยสี่สิบเก้าโคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ ไปดูนะจ๊ะเดี๋ยวไปถึงก่อน ถึงที่พักก่อนเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งเสื้อผ้าข้างในถูกมาก มีแต่ของยี่ห้อนะคะแล้วก็ของดีๆสำหรับย่างเทิงเขา นู่นนี่นั่นมาถ่ายฝ่าวเพราะว่าจอดเบิ่งแผนที่แป๊บเดียวเอง โอสโอสโอซเน อูโซเน อูซาเน เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะให้เบิ่งนะคะ รองเท้าตอนนี้ดูไม่ได้ใจเย็นๆมาเบิ่งรองเท้าที่ซื้อมานะจ๊ะ ได้อะไรรองเท้าแบบไหน ขอแม่น้อยจากราคาสามร้อย กันเนาะ จากราคาสามร้อยสี่สิบเก้าโคนนะคะเหลืออยู่ที่สี่สิบเก้าโคนนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็มาลดเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วสุดท้ายเหลืออยู่สี่สิบเก้าโคนค่ะ มันถูกมากๆเหมือนได้ฟรีเลยสี่สิบเก้าโคนที่จริงมันใหญ่กว่าตีนแม่น้อยอยู่เด้ แต่ว่าแม่น้อยอยากได้แม่น้อยก็เลยเอา พอมันเบามันสิย่างสำบาย ใส่ถุงเท้าเข้าไปก็สิพอดี นี่จ้ะ มันเบาย่างง่าย เบอร์เจ็ดเบอร์แปด สี่สิบเก้างามเนาะ ของพ่อใหญ่ อันราคามันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าลดเหลือร้อยเก้าเก้า ซื้อรองเท้าไว้ให้ใส่ บ่มีอยู่บ้านเคยมีแล้วมัน อันมันมีกินก็เลยเดี๋ยวถิ่นอยู่เมืองไทยก็เลยซื้อมาไว้ให้เธอ เธอก็พอใจอยู่ยี่ห้อนี่ดีอยู่จ้ะ เบามันบ่หนักมันเป็นนั่นซักได้ ของ อี บี บี ซื้อร้อยเท่าใดร้อย ร้อยสี่สิบกว่า ที่ซื้อร้อยห้าสิบคนนะคะ ตัวนั้นแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆมันเหมือนมันบ่แม่นหนังหรอกค่ะมันออกคล้ายๆหนังแต่ว่าแม่น้อยคิดว่ามันอาจจะหุ้มกระดาษเพราะว่าของมันถืออันนั้นซื้ออยู่ในวิลเลจแต่ตัวนี้มียี่ห้อ ใส่ทนแน่ ปีนี้บ่ได้ใส่ก็สิใส่ปีหน้าแล้วคือมื้อนี้ปีนี้ออกเกิบให้สองสองอันคู่แล้วปีนี้ น่าสิใส่รองเท้าลำบาก ต้องเสียบจังซี่ก่อน ใส่มัน เจอมันลดราคาเราก็ซื้อไว้ ของจำเป็นต้องใส่ สวยคุ้มค่าสมราคาอยู่จ้ะ เนาะ ได้แล้ว สวยงามสมราคาจะเก็บแล้วเอาไปเข้ารถเดี๋ยวก็ มื้อนี้นอนอยู่นี่คืนสุดท้ายมื้ออื่นกลับบ้านนะคะมาหนึ่งอาทิตย์พอดีกับหนึ่งอาทิตย์ละหกมื้อนะคะ ทางด้านหน้ามันค่ะ โอเคเนาะเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไปเฮ็ดกับข้าวไปอาบน้ำแล้วก็สิปิ้งย่างกินนะคะ อากาศดีดีนู่น เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งนะคะ มันฝนตกอยู่แต่ว่าก็อากาศเปิดเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ข้างนอกให้ดูใหม่นะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ